คุณเสกโลโซนี่ ตอนเกิดเรื่องนี่ก็ไม่ได้ไปเกเรไปฆ่าไปแกงใครตุยนะครับมาเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับก็ระบายอารมณ์พ่นข้าวหลามขึ้นฟ้าน้อยใจเพราะก็เคยช่วยงานตำรวจมาด้วยก็คงตะแบงไปนะกูไม่ยอมนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นั่นครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาน่ารักนะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะ กานต์ วิภากรได้โพสต์ข้อความพร้อมแชร์คลิปของพลตำรวจโทเรวัชและระบุว่าเสกไม่ใช่อาชญากร เขาเป็นนักดนตรี นักร้อง ศิลปินที่มีความสามารถ การที่เอาเขาไปอยู่ในเรือนจำรวมกับอาชญากรไม่เป็นผลดีกับผู้ต้องขังรายนี้ เพราะเขาเป็นไบโพล่าหนัก ที่เห็นเขายิ้มแฮปปี้หน้าตาสดใสอยากให้ เอฟ ซี ไปเห็นจริงๆ ว่าสดใสจริงไหม ยังไงก็ขอความเมตตาในเรื่องที่ท่านเรวัชพูดเนี่ยเป๊ะหมดทุกอย่างแล้ว